สวัสดีค่ะมื้อนี้มาฮอดโรงเรียนแต่เช้าค่ะ มีกิจกรรมพานักเรียนไปงานวันวิทยาศาสตร์อยู่ราชภัฏสามพร้าวอุดรธานีนะคะ มื้อนี้คุณครู จะเอาคลิปวิดีโอที่คุณครูเคยลงไว้ให้ว่า ไอ้ถ้าไลฟ์สดแล้วเราสิเก็บการมองเห็นไว้ตลอดไปเราสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะก็มีอั่นพี่เพิ่นทักเข้ามาถามว่า คุณครู คือหาบ่เห็นนะคะเมื่อคืนคุณครูไลฟ์สดแล้วคุณครูก็เลยเก็บไว้เนาะค่ะเนาะเป็นคลิปวิดีโอเพื่อจะทำการ อ่าลงคลิปให้สำหรับคนที่เฮ็ดบ่เป็นได้เข้าใจค่ะ กะเดี๋ยวจั่งใดก็เบิ่งต่อจากที่คุณครูลงคลิปนี้ให้เด้อค่ะเด้อ มีอะไรก็ทักมาถามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สิ้นสุดการไลฟ์สดนะคะคุณครูก็จะกดสิ้นสุดแม่นบ่ค่ะ มันก็จะเลือกให้เราแบบ เผย อ่ะเนาะค่ะ เมื่อเราถ่ายทอดสดจบเนาะ มันจะขึ้นมาหน้านี้แม่นบ่ค่ะ ที่ครูบอกว่าให้ไปที่ถังขยะแม่นบ่เราอยากเก็บไว้ตลอดไป ให้เรามาที่ถังขยะตัวนี้ค่ะ ถังขยะตัวนี้ค่ะ คุณครูก็บ่ได้บอกเนาะ คุณครูก็จำบ่ได้ว่ามีจักถังขยะ ให้มาที่ถังขยะตัวนี้กด กดลูกศร มันก็จะขึ้นให้มาให้เลือก เก็บไว้ สามสิบ วัน เก็บไว้ หก เดือน ไม่ลบตลอดไปเราก็กดเลือกไม่ลบตลอดไป อันนี้ก็คือ เสร็จสิ้นละค่ะ เสร็จสิ้น เสร็จสิ้นกัน แล้วเราก็มากด โพสต์เลย เราก็มากด โพสต์เลยแบบนี้ เขาก็สิถามเราว่า สร้างเป็นคลิปเดียวจากวิดีโอได้ไหม เราก็สิตัดส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ค่ะ เรา เราไปสร้างเป็นคลิปเรียวก็ได้ ถ้าเราอยากสร้างเป็นคลิปเรียวเราก็กดสร้าง เราก็กดสร้างไป อ่า สมมุติว่าเราอยากสร้างคลิปเรียวเห็นบ่ค่ะ มันสิขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราสิเอาช่วงใด คันสมมุติว่าช่วงแรกที่เราเป็นสวัสดีเราก็ตัดมา เอาแค่ช่วงแรก อ่ะ ตัดมาเอาแค่ช่วงแรก แล้วเราก็ไปกด ถัดไป อ่ะ ถัดไป แบบนี้ คือช่วงนี้เนาะ มันก็จะไปเป็นโฆษณาเดียวเราก็ไปให้คำอธิบาย อีหยังต่างๆของเราว่า อ่า สมมติว่า อ่า แลกเปลี่ยนเรียนรู้ คุณครูเอาใส่คำว่า แลกเปลี่ยนเรียนรู้ อ่า แลก เราก็ไปตรงโพสต์ ค่ะ เท่านี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอเห็นเนาะค่ะเนาะถ้าบ่เข้าใจจากวิดีโอมาเบิ่งค่ะคุณครูมีภาพนิ่งมาให้ดูด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆที่ไม่เข้าใจแล้วทักมาถามนะคะเด้อขออนุญาตเอามาทำเป็น อ่าชิ้นงานมาให้พี่ๆเพิ่นเข้าใจต่อไปค่ะสวัสดียินดีให้คำแนะนำนะคะเด้อ ผู้ใดบ่เข้าใจตรงใดคุณครูก็ยังคงคอนเซปต์เดิม ยินดีให้คำแนะนำเหมือนเดิมค่ะบ่ต้องเกรงใจดอกค่ะทักเข้ามาโลดคุณครูว่างคุณครูก็ตอบถ้าบ่ว่างก็ บ่ทันได้ตอบให้เนาะค่ะเนาะถ้าเห็นว่างยามใดคุณครูเห็นคุณครูจะรีบเข้าไปตอบให้เลยค่ะ บางคนบอกคุณครูว่าเกรงใจบ่กล้าทักทักมาเลยค่ะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะ